ลากออกจากก้นมันลงลึกลงลึกเหลือตายนะ จนก้นเป็นนาคแล้ว ว่าไง นั่งไม่ลุก พระพุทธรูปไม่เป็นไร คนมาตายได้ใช่ไหมล่ะ มันยืนนั่งอยู่ตั้งเมื่อเช้านี่จนป่านนี้ ใครก็มาให้พรใครก็มาให้พร เราจะเล่านิทานลิงให้ฟังนะ ฟังให้ดีนิทาน เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วเริ่มนิทานแล้วนะ มันอยู่ในป่าเนี่ย ในป่าลกชัดอย่างนี้แล้วก็ เป็นที่อยู่ของสัตว์ทั้งหลายมีเยอะนะ พวกลิงข้างบางชะนีก็มี พวกสัตว์ต่างๆที่อยู่เต็มตามพื้นที่นี้ เขาก็ไปดักไปสิ เขาทำเป็นรั้ว นี่ เขาทำเป็นรั้ว กั้นไว้ให้ไม่ให้สัตว์ผ่านไปได้แล้วเขาก็ทำเป็นช่องเป็นช่อง ให้สัตว์ผ่านไปได้เฉพาะช่องนี้เท่านั้น ช่องที่สัตว์ผ่านไปได้นั้นเขาไปดักอะไรไว้นั่น นี่ คือช่องที่มันผ่านนี่อย่างนี้นี่เป็นช่องมันผ่านได้เขาไปทำอะไรเขาดักนี่สำหรับนี่ เอาไว้ ทีนี้สัตว์ ไปหากินมันไม่มีทางไปมันก็ออกช่องนั้นแหละ พอออกไปช่องนั้นแล้วอันนี้มันก็ทับออกเลยเนี่ย ทับออก ทีนี้พอทับถูกลิงแล้วที่ลิงเข้าไปนั่น มันก็ไปทับหลังลิงลิงก็ตายลิงก็ร้องที่ ร้องเจ๊กเจ๊กหมู่เพื่อนของลิงก็ ต่างตัวก็ต่างวิ่งมาเนี่ย นี่ลิงมันถูกทับอยู่อย่างนี้ นี่ ลิงมันถูกทับอยู่นี่ มันจะตายมันก็ร้องใช่ไหมล่ะลิงอ่ะ ลิงมันเหมือนหลวงตาบัวนี่เข้าใจไหม มันจะตายมันก็ร้องพอร้องจี้จี้จี้ขึ้นเท่านั้นแหละ ลิงทั้งหลายก็ตื่นเต้นนึกว่าเพื่อนฝูงเป็นอะไรกันเป็นอะไรไปก็วิ่ง มาแทนที่จะมายกอันนี้ออกให้ลิงตัวนี้ไปพ้นจาก ความบีบเนี่ยความทำเนี่ยทุกข์ทรมานเนี่ยไม่ยอมแล้วเนี่ยแทนที่จะมาจับยกขึ้นให้ลิงตัวนี้ไปออกไม่มานี่ก็มาโดดขึ้นมานี่โดดขึ้นมานี่ก็ขย่มเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวจี้จี้เป็นยังไงจี้กำลังจะตายก็บอกองค์หนึ่งตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งโดดขึ้นมาก็จี้ตัวนั้นโดดขึ้นมาก็จี้ขย่มเลยที่ใช่ไหมล่ะขึ้นมาหนักแล้วยังมาแล้วยังมาขย่มอีกนั่นน่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงเพื่อนเป็นยังไงกำลังจะตายเพื่อนก็บอกกำลังจะตายแล้วยิ่งขยับใหญ่เลยสุดท้ายลิงตัวนั้นไปตาย ใจไหมนั่นลิงช่วยลิง พวกเราก็ช่วยกันวันนี้ วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนม์สมเด็จ พระราชินีเรื่องนี้หนำซ้ำเป็นวันเกิดของตาบัวด้วยแล้วเป็นไงก็สวัสดีแล้วครับคนนี้ก็สวัสดีแล้วกำลังจะตายก็บอกมันที่นั่งไม่ได้หยุด ว่า นั่งไม่ได้ลุกนี่ ว่าเข้าใจยังเข้ากันได้ไหมกับนิทานนี่เข้ากันได้เปล่าล่ะ ฮะ เพราะถึงว่านั่นคือเหนื่อยแล้วอ่ะ นั่งตลอด นั่งนานก็เหนื่อยยืนนานก็เหนื่อยเดินนานก็เหนื่อย นอนนานก็เหนื่อย คือมันพบมันเลยประมาณคำว่านานนานนานหรือเกินไปเกินไปนะ มันเกินประมาณ มันก็เหนื่อย แล้ววันนี้ก็จะ ที่แรกว่าจะเอาตอนเที่ยงไปเลี้ยงอาหารของพวกเด็ก ศูนย์สถานสงเคราะห์ที่บ้านภาษานี่เลยตกลงก็เลื่อนไปโน้นไปบ่าย 3:30 เหมือนกัน เลี้ยงอาหารนั่นแหละ เรามีอะไรเราก็จะเตรียมของเราไป พวกผ้าพวกอะไร อาหารกระป๋องอะไรมี เราก็ไปช่วย เอาอาหารกระป๋องด้วย แล้วก็ พวกผ้านี่ก็จัดไปพร้อม แล้วข้าวก็กล่าวว่าจะให้เดือน อันนู้นหมดเดือนแล้วกี่กระสอบแล้วก็ให้เท่านั้นกระสอบเลย นอกจากนั้นหลักมันไปดูอีกถ้าอะไรมีความจำเป็น ขาดตกบกพร่องที่ควรจะช่วยเหลือกันอีกเราก็พิจารณาใหม่ตอนหลังจากเราไปเห็นแล้วไปดูแล้วแล้วพูดกับหัวหน้าเขาเรียบร้อยแล้ว แต่มีอะไรแล้วก็เขาพูดถึงตอนนั้นอีก นี่ก็ไปช่วยคนพิการ เด็กกำพร้าเด็กพิการ ความว่าพิการมันไม่สมบูรณ์ ตามีก็ไม่สะดวกที่จะใช้เสีย เช่นตาฝ้าตาฟาง ดีไม่ดีตาบอดอย่างนี้ เป็นพิการไม่ดี หูก็เหมือนกัน หูมีแต่ใช้การไม่งานไม่ได้ หูกระทะเขายังจับยกอย่างนี้ได้นะหูกระทะเข้าใจไหมล่ะ หูหม้อกระทะน่ะแล้วยกนี้ก็ได้ยกออกจาก เตาจากอะไรได้แต่หูคนนี้ยกนี้ไม่ได้ด้วย แล้วฟังก็ไม่ได้ด้วยเขาเรียกว่าคนหูหนวกนี่คนพิการ คนพิการมันแย่เห็นเราเห็นอย่างนี้นะเห็นความสำคัญของความพิการ ของเขาของเราความทุกข์เกิดในผู้ใด และผู้นั้นต้องเรียกร้องหาความช่วยเหลือ นอกจากไม่มีทุกข์ก็ไม่จำเป็นต้องเรียกร้อง อันนี้ก็เท่ากับเรียกร้องความช่วยเหลือความพิการนั่นแหละเป็นการเรียกร้องโดยหลักธรรมชาติของมัน แล้วเราก็มีอะไรเราก็ช่วยกันไปตามกำลังความสามารถของมนุษย์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายความทุกข์ความลำบากเหมือนเหมือนกัน ไปช่วยกัน มีอะไรก็ช่วยละ แต่คราวนี้เราก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรมากนักล่ะ เราไปดูซะก่อนไปดูเหตุการณ์ทางโน้นว่าควรจะช่วยอะไรอีกเราค่อยพิจารณาใหม่ เวลานี้เราก็ช่วยเป็นประจำอยู่แล้ว ทางโรงพยาบาลต่างๆดังที่เราเคยพูดให้ฟัง เราช่วยเป็นประจำ อยู่แล้วนั่นก็ดี เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็กำลังช่วยทางโรงเรียนนี้ ซ่อมโรงเรียน ประมาณ 60-70% หลังนั้น ที่ซ่อมมัน ช่วยเราช่วยไม่หยุดแล้ว เพราะเราเห็นความจำเป็น เรื่องความจำเป็นมีอยู่มากน้อยที่ไหนล่ะความทุกข์มีอยู่มากน้อยที่นั่นแหละ ถ้าไม่มีความจำเป็นมันก็ไม่มีทุกข์ไม่ คนเราสะดวกสบาย เดี๋ยวนี้ความจำเป็น เนี่ยที่จะต้องอยู่ต้องหลับต้องนอนต้องนอนต้องกินต้องถ่ายนะ เห็นไหมมันจำเป็น แล้วการ แก้ไขช่วยกันในความจำเป็นจึงเป็นความถูกต้องสำหรับมนุษย์ที่อยู่ด้วยกัน นี่พวกเราทั้งหลายก็เห็นความจำเป็นอย่างนั้น มนุษย์เราอยู่ด้วยกัน ต้องเห็นคุณค่าของการอยู่ด้วยกัน อย่าเบียดเบียนกันอย่าทำลายกัน อย่าเอารัดเอาเปรียบกัน อย่าคดอย่าโกงอย่ารีดอย่าไถกันอันนี้ไม่ใช่วิสัยของมนุษย์ มันเป็นวิสัยของสัตว์ของเปรตของผีที่เขาจะใช้ด้วยความ อาภัพของเขามนุษย์เราไม่ใช่คนอาภัพจึงไม่ควรจะไปแย่งอาหารแย่งงานแย่งการของสัตว์ของเปรตของผีอย่างนั้นมาใช้ มันเสียคุณค่าของมนุษย์ ลดคุณค่าของมนุษย์จนกระทั่งถึงว่าสังหารคุณค่ามนุษย์ไม่มีคุณค่าเลย ใครไปทำอย่างนั้น มนุษย์ต้องเป็นผู้มีเมตตา มีความสงสาร ตะกี้นี้อนุโมทนาก็ได้ แสดงออกแล้ว ในคำอนุโมทนาว่าดานันจะปยวัชชันจะอัตถจิยาตยาอิทะ สมานัตตาจะทำเมสุตถาตถาจะท่าละหั่งเมื่อแปลความย่อออกมาก็ดานันจะคือการให้ การให้การสงเคราะห์ จะให้โดยวัตถุจะให้โดยอุบายวิธีการหรือวิชาความรู้ อะไรก็ตามเรียกว่าให้ นี่ประการหนึ่งกัน คือการให้ที่แปลว่าการทาน นี่ประการหนึ่ง ปิยวาจา วาจาที่พูดนิ่มนวลอ่อนหวาน พูดมีเหตุมีผลจับใจไพเราะผู้ฟังแล้วเป็นเครื่องดูดดื่ม คือยังผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นจากกันและกันไม่ใช่ได้ยินแล้วเกิดความร้าวรานกันอย่างนั้นไม่ใช่ปิยวาจา เมื่อได้ยินแล้วกลายเป็นเรื่องแตกร้าวสามัคคีขึ้น เป็นเช่นคำพูดยุแย่ก่อกวนอย่างนี้ไม่ดี นินทากาเลอย่างนี้ไม่ดีคำพูดชนิดนี้อย่านำมาใช้สำหรับมนุษย์เรา ให้ใช้แต่ปิยวาจาคือเป็นไปด้วยความสมัครสมาน ฟังแล้วจับใจไพเราะฟังแล้วรื่นเริงบันเทิงรื่นหูรื่นตารื่นใจ และชื่นใจด้วยนี่เป็นคำพูดที่เหมาะสมกับมนุษย์ของเรายิ่งชาวพุทธเรานี่เป็นของสำคัญมากนะชาวพุทธลูกพระพุทธเจ้า ต้องเป็นผู้มีเหตุมีผล การให้ทานอย่างที่ท่านทั้งหลายเราทั้งหลายทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยถูกต้องเหมาะสมแล้วอย่าปล่อยอย่าวะละนะ อย่าปล่อยอย่าวางมีมากทานมากมีน้อยทานน้อยเราได้มีน้อยกินน้อยใช้น้อยทานน้อยมีมากกินมากทานมาก เนี่ยเหมาะสมกับมนุษย์เราที่อยู่ร่วมกัน การให้ทานเป็นของสำคัญมากนะ มันเป็นเหมือนกับอะไร ให้ทานเนี่ยถ้าเป็นสิ่งปลูกสร้างนี่ก็เป็นหลักใหญ่เป็นเขื่อนอันใหญ่ เป็นโครงเหล็กนี่อันสำคัญมาก อันนั้นต้องเป็นหลักใหญ่ไว้การให้ทานนี้เป็นหลักใหญ่สำหรับโลกที่อยู่ร่วมกัน หากขาดการให้ทานเสีย แม้แต่พ่อแม่กับลูกเท่านั้นก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้จะว่าอะไรแล้วว่าโลกจะอยู่ด้วยกันได้เพราะการขาดการสงเคราะห์กัน ถึงแม้แต่พ่อแม่กับลูกเท่านั้นก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นการให้ทานการสงเคราะห์กันนี้ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างเหนียวแน่นมากที่แยกให้ออกเลย ถ้าคนยังเป็นคนสัตว์ยังเป็นสัตว์อยู่เมื่อไหร่แล้วแยกอันนี้ไม่ออกเพราะอันนี้เป็นเครื่องสมานสัตว์อยู่ด้วยสัตว์ก็สมานคนอยู่กับสัตว์ก็สมานกันด้วยการให้กัน คนอยู่กับคนก็เหมือนกันไม่ว่าระหว่างไหนต่อระหว่างไหนล่ะทานนี้ต้องเป็น น้ำเชื่อมมันสำคัญมากที่จะประสานให้ติดกันอย่างเหนียวแน่นนะ ทานจำมานะการให้ทานเป็นของจำเป็นมากดังที่เราทั้งหลายสงเคราะห์กันมาตลอดเวลาเนี่ย ผู้ให้ก็ ให้ด้วยความยินดีผู้รับก็ได้ความรับด้วยความยินดีเป็นสุขทั้งสองฝ่าย ต่างกันกับการฉกการลักการขโมยการขโมยนี่แม้เข็มเล่มหนึ่งก็เจ็บมากนะ ไม่ได้เสียดายแล้วอันเข็มเล่มหนึ่งเสียดายมาอะไร แต่มันเจ็บที่ใจนั่นสิไปขโมยของเขาบ้างไปปล้นไปจี้ของเขาเนี่ยมนุษย์ด้วยกันมาทำกันได้อย่างนั้นลงคอทำกันได้อย่างลงคอเนี่ยมันเจ็บแสบมากมายนี่พระพุทธเจ้าท่านทราบ ความสำคัญของสัตว์โลกที่อยู่ด้วยกันจะแตกร้าวกันด้วยเหตุผลกลไกอะไรพระองค์ทรงทราบเพราะหลักธรรมชาติเป็นอย่างนี้ ธรรมท่านก็สอนลงในหลักธรรมชาติว่าสิ่งนี้โลกไม่พึงปรารถนาก็บอกว่าสิ่งนี้ไม่ดีอย่าพากันทำไม่มีใครปรารถนาเราไปทำทำไมนั่นพูดง่ายๆเราทำก็เราเท่ากับเราทำลายโลกนั่นเอง ท่านสอนเรา ไม่ให้ฉกให้ลัก เนาะโกงข้ามกลับให้ทานอีก ให้ทาน อย่าว่าจะเข็มเล่มหนึ่งขึ้นไปหมื่นเป็นล้านล้านอะไรก็ตามจะให้ด้วยความพอใจให้มากเท่าไรยิ่งมีความยินดีสำหรับผู้ให้สำหรับผู้รับก็เหมือนกัน นี่ทั้งให้ทั้งรับด้วยความยินดีทั้งนั้นไม่ได้เสียใจ เหมือนการฉกการลักการปล้นการสะดมมาการฉกลักปล้นสะดมมานี่ผู้ที่ถูกฉกถูกลักก็เจ็บแค้นมากทีเดียวผู้เขาได้ไปอยากเข้าใจว่าเขาจะดีใจนะไม่ได้ดีใจร้อนเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ที่ไหนคอยจะกลัวเขาจะมาตีกระบาลเข้าใจไหมล่ะ พอตีกระบาลเขาตีจริงๆเขาไม่รอนะพอเจ้าหน้าที่จับเขาก็ให้จับถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ทันเขาควรจะตีกระบาลเขาตีอยู่นั่นจะว่าไง มันจะมีความสุขอะไรคนที่ไปฉกไปลักไปปล้นสะดมเข้ามาไม่ดี เนี่ยเพราะคำว่าทานังจึงเป็นเครื่องสมานอย่างดีสำหรับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอยู่ด้วยกัน พ่อแม่เกิดมาตั้งแต่อยู่ในท้องลูกมันกินอะไรในท้อง มันดูดซึมอะไรกับแม่มันมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับแม่อยู่ในท้องนั่นน่ะ ตกคลอดออกมาแล้วใครเลี้ยงมันน่ะนี่นะดูสิ นั่นแหละเราดูเอานี่แหละทานะการให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ไม่อาจไม่อั้นให้ถึงเป็นถึงตายก็คือพ่อแม่กับลูกให้กันนี่แหละ นั่นถึงบอกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นพรหมของบุตร พรหมคืออะไร บริสุทธิ์ทุกอย่าง รักก็บริสุทธิ์ไม่มีฉากหน้าฉากหลังให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละจำนะ ทานัง ปิยวาจาคือพูดวาจาที่ไพเราะเพราะพริ้งด้วยเหตุด้วยผล คือพูดแล้วให้เป็นที่ระลึกให้เป็นที่สมัครสมานกันให้การได้ยินได้ฟังนั้นเกิดความมีคุณค่าขึ้นมาตกลงก็เรียกว่าผู้พูดมีคุณค่าทางวาจาผู้ฟังมีคุณค่าทางหูและเข้าสู่จิตใจเป็นผลประโยชน์ด้วยกันจำนะ นี่อัตถจริยะก็หมายถึงการประพฤติการทำประโยชน์แก่โลกอย่างเราทำอยู่นี้เรียกว่าทำประโยชน์แก่โลก ทำประโยชน์แก่โลกแก่ส่วนรวมสถานที่ใดบกขาดตกบกพร่องช่วยกันเสริมช่วยกันช่วยทำ อย่างเด็กอย่างนี้ก็เป็นเด็กของชาติเราก็ช่วยกันนี่เรียกว่าอัตถจริยะหมายถึงว่าการประพฤติการ ประพฤติกระทำประโยชน์ส่วนรวม นี่ สมานัตตา คือไม่ยกตนข่มท่าน คำว่ามีตนเสมอท่านแต่ว่ามีตนเสมอคือให้ต่างคนต่างเห็นคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์เท่าเท่ากันอย่ายกตนข่มท่าน อย่าเย่อหยิ่งจองหองว่าเขาเป็นมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์เมื่อมนุษย์ต่อมนุษย์เข้ากันแล้วไม่มีคุณค่าสูงต่ำกว่ากันมีคุณค่าเท่าความเป็นมนุษย์เหมือนกันและเข้ากันได้สนิทคนเรา อย่าเอาอะไรมาอวดกันอันนั้นมันเป็นด้วยอำนาจแห่งกรรมมันหนึ่ง ถ้าเจ้าของประมาทก็อาจเป็นกรรมชั่วก็ได้ เราเกิดมาในท้องแม่นั้นมันมีคนเดียวแต่เราเท่านั้นอ่ะถ้าอย่างมากมันก็มีลูกแฝดเข้าใจไหมมีสองก็เพื่อน <laughs> เนี่ยมีสามมีสี่ก็เพื่อนมันก็มีเท่านั้นแหละเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติอะไรมันไม่มีในท้องแม่มีอะไร แล้วมาแล้วเกิดมาก็มาสัมผัสสัมพันธ์อันนั้นมีอันนั้นมีมีอันนั้นมีอันนี้ เป็นธรรมดาที่มันจะเกิดจะมีขึ้นมาตามเรื่องของมันบางทีไปเกิดในสกุลพ่อแม่มั่งมีก็ ลูกก็พอมีหน้ามีตาไปด้วยแต่จะไปดูถูกเหยียดหยามเขานะ ผู้เขาไม่มีหน้าเขายังมีหัวใจเขายังมีนั่นหัวใจคนต่างคนต่างมีแล้วอย่าไปดูถูกกันตรงนั้นเป็นถูกที่มีคุณค่ามากสมบัติเงินทองไม่ได้มีคุณค่ามากยิ่งกว่าใจซึ่งมีความรู้สึกต่อกันด้วยความสมัครสมานด้วยความเห็นอกเห็นใจกันด้วยความไม่ดูถูกเหยียดหยามกันนั่นแหละท่านเรียกว่าสมานตามนุษย์อยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าเด็กเพราะว่า จนเป็นคนมั่งมีดีจนอะไรอยู่ด้วยกันได้ทั้งนั้นมนุษย์เราแม้แต่เด็กกับพ่อแม่ดูที่อยู่ด้วยกัน ลูกมันหัวเท่าปั้นทำไมมันอยู่พร้อมกับพ่อแม่ได้ก็เพราะพ่อแม่รักลูกก็ถือเป็นลูกตัวลูกก็รักพ่อแม่เพราะถือเป็นพ่อแม่ตัวเองนั่นมันยังอยู่ด้วยกันได้พี่นาเถอะ นี่ก็เหมือนกันเอาประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นแหละ โลกนี้ก็ร่มเย็นถ้าธรรมเหล่านี้ยังมีอยู่ตราบใดแล้วจะเป็นเครื่อง ฝังโลกให้ลึกลงด้วยความสงบ ด้วยความ เยือกเย็นด้วยความสงบสุข พากันจำเอานะเอาแค่นี้แหละ